สวัสดีครับ มาพบกันนะครับในคลิป บทที่ 15 เราจะมาดู ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อจะดูว่ามันผันผวนขนาดไหน เราจำเป็นที่จะต้องป้องกัน นะครับความเสี่ยง ที่เกิดจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ร้านกาแฟหมูเด้งนะครับของแท้ต้องหูบิน เราก็สมมุติว่า น้องหมูเด้งของเราเนี่ยนะครับมีรายได้จากต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้เงินสกุลสำคัญนะครับ อย่างเช่นว่า ดอลลาร์นะครับดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับยูโร หรือว่าปอนด์สเตอร์ลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า Japanese yen นะครับหรือว่า หยวนเนี่ยนะครับ แล้วเรามาดูซิว่าเงินแต่ละสกุลนั้น มีความผันผวนกันขนาดไหน เราก็เลยทำการเก็บข้อมูลนะครับ อัตราแลกเปลี่ยน ตั้งแต่ปี 2545 นะครับ ถึง 2566 นะครับ ประมาณ 21 ปีนะครับ 21 ปี เงินก็จะมี อัตราแลกเปลี่ยนนะครับของสกุลสำคัญ 5 สกุลนะครับ สีเขียวก็คือ US ดอลลาร์นะครับ สีเหลืองอันนี้ Great Britain ปอนด์สเตอร์ลิงก็คือเงินปอนด์ของอังกฤษนะครับ สีดำนี่คือเงินยูโร นะครับ แล้วก็เอาสีดำนี้เงิน Japanese yen นะครับ สีเขียวอันนี้ ของ จีนนะครับ China มีสองเขียวนะครับ ก็คือถ้า เขียวเข้มหน่อย อันนี้ ยูโรนะครับ ถ้าเกิดเขียวอ่อนหน่อย ก็จะเป็นของจีนนะครับ เราจะเห็นว่า เงินปอนด์เนี่ย เคยแข็งขึ้นไปมากเลยนะครับ 1 ปอนด์เนี่ยตั้งเกือบ 75 บาทนะครับ มีช่วงวิกฤตที่สำคัญอยู่ 2 ช่วงนะครับ ก็คือช่วง Hamburger Crisis นะครับที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ วิกฤต ทางด้านหนี้นะครับ โดยเฉพาะประเทศกรีซนะครับใน สหภาพยุโรปนะครับในช่วงประมาณ 2553 นะครับ กินยาวไปเกือบ 10 ปีนะครับ แล้วก็โควิด 2019 นะครับ ประมาณปี 2063 นะครับ ในที่นี้ก็จะครอบคลุมประมาณสัก 3 ปีนะครับ เราก็เห็นว่าช่วง ที่ทางสหภาพยุโรปมีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะครับ เงินปอนด์ก็อ่อนลง นะครับ นี่อ่อนลง เงินยูโรนะครับ เงินยูโรก็อ่อนลงนะครับ แต่ถ้าเกิดดูโดยภาพรวมนะครับเราก็จะเห็นว่า เส้นกราฟทั้งหมดนะครับค่อยๆลู่ ลงมานั่นแสดงว่าใน 20 ปีนี้นะครับเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นนะครับ ในกราฟถัดไปนี้เราจะลองเอาตัวเลขเหล่านี้นะครับมาปรับเป็นฐาน 100% นะครับฐาน 100% ให้เริ่มจากจุดเดียวกันนะครับ นี่เราเริ่มจากฐาน 100% แล้วนะครับถ้าเงินนั้น แข็งขึ้นนะครับ หรือเงินบาทเราอ่อนลงนะครับ เงินนั้นก็จะ ขยับขึ้นเกิน100นะครับ แต่ถ้าบาทเราแข็งนะครับ มูลค่าก็จะลดลงนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่า มูลค่านะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะลดลง นะครับก็คือบาทของเราเนี่ย แข็งขึ้นนะครับ มีเงินของจีนนะครับที่จะค่อนข้าง นะครับอยู่ที่เดิมนะครับแต่ก็ยังมี ความผันผวนอยู่นะครับ สำหรับเงินของอเมริกานะครับ ถ้า 21 ปีก่อนนะครับสมมติว่าเป็น100นะครับนี่ก็เหลืออยู่ประมาณ 80 นะครับก็เท่ากับว่าบาทของเราเนี่ยแข็งขึ้นนะครับประมาณ 20% เทียบกับเงิน US ดอลลาร์นะครับในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นเราจะลองคำนวณความผันผวนออกมานะครับในเชิงของเป็นเปอร์เซ็นต์เช่น นะครับสมมติว่า เงิน สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับสมมติสหรัฐอเมริกานี่ สีเขียวเนี่ยนะครับสมมติว่าเคย30นะครับขยับขึ้นเป็น33อย่างเงี้ยนะครับ33เนี่ยอย่างนี้ก็คือ เงินบาทอ่อนลงนะครับ 10% เราก็จะคำนวณแบบนี้นะครับ ความผันผวนก็คือว่าอย่างเช่นว่า เดิม นะครับ1ดอลลาร์นะครับ1ดอลลาร์เนี่ย30 บาท กลายเป็น1ดอลลาร์33 บาทอย่างนี้นะครับอย่างนี้เงินบาทอ่อนลงนะครับคำนวณออกมาก็จะคล้ายๆกับผลตอบแทนนะครับ 10% เพราะฉะนั้น ถ้าตัวเลขเป็นบวก ก็คืออ่อนนะครับเงินบาทอ่อนค่าลง แต่ถ้าคำนวณออกมาติดลบนะครับ อันนี้เรียกว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น แล้วเราก็เอาตัวเลขตรงนั้นนะครับมาปรับ นะครับพลอตกราฟใหม่ก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะสัญญาณไฟฟ้านะครับ สัญญาณไฟฟ้าแบบนี้นะครับ และนะครับถ้าอยู่เหนือศูนย์นะครับข้างบนก็คือเงินบาทอ่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเลขติดลบเงินบาทจะแข็ง จากตัวเลขเหล่านี้เราสามารถมาหาค่าสถิติเชิงพรรณนาได้นะครับ ซึ่งก็ได้แก่อย่างเช่นว่าค่าเฉลี่ย เราจะเห็นว่าค่าเงินทุกสกุลเลยเฉลี่ยติดลบหมด ก็แสดงว่าเงินบาทเราแข็งขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะแข็งกับเงินปอนด์สเตอร์ลิงเยอะหน่อยนะครับ Standard Deviation ถ้าเราวัดความผันผวนนะครับ เงินญี่ปุ่นจะผันผวนที่สุดนะครับ ประมาณ 8% ต่อปีนะครับ ก็คือเราวัดจากความผันผวนนะครับ หรือ Standard Deviation ของตัว volatility ที่เราคำนวณขึ้นมานะครับสำหรับเงินสกุลสหรัฐก็ประมาณสัก 4.6% นะครับ ใกล้เคียงกับเงินจีนนะครับ 4.7% เงินบาทเคยอ่อนที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับยูโรนะครับ ในปีเดียวนะครับ อาจจะอ่อนได้ถึง 15% นะครับ ถ้ากับฝั่ง US นะครับประมาณ 9.65 นะครับ เงินญี่ปุ่นประมาณสัก 14.88 ถ้าดูเคยแข็งที่สุดนะครับ เงินบาทเคยแข็งมากเมื่อเทียบกับเงิน Japanese Yen นะครับถึงลบ 19% ของอเมริกาก็ประมาณสัก 8.87 นะครับ แล้วก็ของอังกฤษประมาณ 13% เราสามารถคำนวณ value at risk นะครับ value at risk เนี่ยก็คือโอกาสนะครับ ถ้าระดับความเชื่อมั่นสัก 99% หรือนัยสำคัญ 1% นะครับ เรามั่นใจนะครับ 99% นะครับว่ามูลค่านะครับที่จะเสียหายนะครับหรือขาดทุนมากที่สุดเป็นเท่าไหร่ ด้วยความเชื่อมั่น 99% นะครับ ก็เกิดจากค่าอัลฟานะครับ 2.33 นะครับอันนี้เราเปิดตารางสถิตินะครับ คูณกับความผันผวน ในที่นี้เราจะหยิบความผันผวนตัวอย่างก็คือของ US ดอลลาร์นะครับ เป็นดอลลาร์สหรัฐอเมริกา 4.57 มานะครับ แล้วก็เทียบกับเงิน 1 บาทนะครับ เวลนะครับ 1 บาท คูณออกมาได้ 10.65% ต่อปี ก็แปลว่ามูลค่าถ้าเราค้าขายนะครับ กับโดยใช้เงินสกุลดอลลาร์นะครับ เราจะมีความเสียหายได้สูงสุดนะครับ 10 สตางค์ 10.65 สตางค์นะครับ ก็คือประมาณ 10.65% นะครับสำหรับเงินสหรัฐอเมริกานะครับ ด้วยระดับความเชื่อมั่น 99% ถ้าเรามาคำนวณนะครับ ตัวความเสียหายสูงสุดด้วยความเชื่อมั่น 95% เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่า เงินญี่ปุ่นนะครับ อาจจะสร้างความเสียหายให้กับเราได้ถึง 19% นะครับ เกือบ 20% เลย นะครับรองลงมาก็คือเงินอังกฤษ นะครับ เงินยูโร ส่วนเงินสหรัฐอเมริกาและเงินจีนนะครับ ก็อยู่ในประมาณสัก 11% นะครับ ซึ่ง เราก็จะเห็นว่า ด้วยตัวเลขนะครับของโอกาสที่ มันจะนะครับเสียหายปีหนึ่งถึง 10 ถึง 20% นะครับ มันจึงคุ้มค่าที่จะป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรามาดู ตัว ว่าเงินบาทของเรานะครับ เคยแข็งมากๆนะครับ เทียบกับ สกุลไหนนะครับ ก็คือ เงิน ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ เงินยุโรปนะครับยูโรหรือเงิน Japanese yen นะครับ แต่ถ้าเกิด โอกาสแข็งรองลงมานะครับ ก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงนะครับ ส่วนถ้าตัวเลขอ่อนค่านะครับ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับหรือจำนวนที่น้อยกว่านะครับ การที่เราเห็น volatility ไปทางลบก็แสดงว่าเงินบาทมีแนวโน้ม แข็งนะครับ และสามารถสร้างความเสียหายนะครับ ตั้งแต่ 10 ถึง 20% ต่อปีเลยนะครับ ถ้าเรามีรายได้จากอัตราแลกเปลี่ยน และเราไม่ ป้องกันความเสี่ยงนะครับ ดังนั้น ข้อแนะนำนะครับ ความผันผวน ของ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องสนใจนะครับ เป็นเรื่องต้องสนใจ มันอาจจะทำให้ กิจการเราขาดทุนได้ถึง 10 ถึง 20% เลยนะครับ ของยอดขายเลยนะครับ ถ้า เรา ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็แนะนำว่าควรใช้สัญญา forward นะครับในการป้องกัน ความเสี่ยง จากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ สัญญา forward เราสามารถนะครับติดต่อธนาคารพาณิชย์นะครับ แล้วก็ซื้อ forward ล่วงหน้านะครับ อย่างเช่นว่า 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้านะครับ ค่าธรรมเนียมก็ไม่ได้ สูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับความผันผวนที่อาจจะเสียหายได้ถึง 10 ถึง 20% นะครับ ตามตัวเลขที่ ได้แสดงให้ดูแล้วนะครับ นี่เราก็ใช้ความรู้นะครับจากตำราของ Professor Brigham และ Professor Jorion นะครับ ก็คือ การจัดการการเงินนะครับ แล้วก็ Value at Risk ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย พบกันใหม่นะครับในกรณีศึกษาการเงินธุรกิจนะครับของร้านกาแฟหมูเด้งของแท้ต้อง หูบินนะครับในคลิป ถัดไปนะครับคลิปนี้เราสมมติว่าเรามีรายได้หมายถึงว่าร้านกาแฟหมูเด้งมีรายได้เป็นเงินจากเงินตราต่างประเทศนะครับก็คือหมายถึงส่งของ ไปขาย แล้วก็มีรายได้เป็นเงินอย่างเช่นว่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเงินยูโรหรือเงิน Japanese yen นะครับเงินเยนของญี่ปุ่นครับ มันก็พบกันในคลิปถัดไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ